โอ้ นี่คู่นี้ตัวแม่นะครับพี่น้อง คู่นี้ตัวแม่ อายุก็สิประมาณ 7-8 เดือนนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้นะครับ คู่นี้ตัวแม่ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ อายุก็สิประมาณ 7-8 เดือนส่ำกันนะครับ ความสูงอยู่ประมาณ 110 20 นะครับพี่น้อง พ่อเท่าไหร่ครับนี่
ตัวละหมื่น
ตัวละ 10,000 บาทนี่ ตัวนี้ตัวผู้ก็ 10,000 นะครับพี่น้องนี่ ตัวผู้ 10,000 อันนี้ก็ 10,000 นะครับ ตัวละ 10,000 นะครับพี่น้องนี่ สวยๆ ทั้งสามตัวนะครับพี่น้อง ตัวแม่สองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
061
061
293
ฮะ
293
293
7726
7726 นะครับพี่น้อง
พ่อหำบ้านสว่าง
พ่อหำบ้านสว่างนะครับพี่น้องนี่ สนใจทักเข้ามาครับ เอาโชคๆ กันหมานพ่อ
ไปเท่าไหร่